พี่น้อง เกือบตัดหญ้าถือครับพี่น้องโอ้ย เนี่ยครับอยู่มุมนั่นครับดีแล้วมันห้องครับผมเกือบโดนเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย ถึงว่าแม่มันยืนเบิงอยู่ตอนก่อนตัดก่อนตัดนะครับ ที่สองตัวครับผม โอ้ยอ้วนหนาหักคัก เฮ้ย เพิ่งจะลืมตา โอ้ย ดีตัวพอถือเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงก่อน บ่เห็นหรอกครับดีตัวตัดตัดแล้วแต่ว่าตัดบ่ถือมันละห้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้วลูกเอ้ย สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซบเช่นเคยนะครับอุ้ยมีแมวด้วย วันนี้มารับจ็อบตัดหญ้าเช่นเคยครับผมวันหยุดนะครับ นี่ครับพื้นที่ตัดหญ้านะครับ ดูกันก่อนครับผม จะมีข้างหลัง แล้วก็จะมีข้างบ้านฝั่งนู้นครับผม โอ้ก็เจ้าของบ้านทิ้งไว้นานยาวเหมือนกัน นี่ครับก็จะมีต้นโมกเดี๋ยวตัดแต่งออกตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ มันรกครับผม อันนี้ก็ข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ไปครับไปช่วยลุงแอ๊กตัดหญ้าทำมาหากินนะครับลุงแอ๊กมากับป้านีเช่นเคยครับผม มากับรถคู่ใจรถขายยำครับผม ตัดเสร็จแล้วลุงแอ๊กก็จะบอกว่าค่าจ้างเท่าไหร่นะครับ พี่น้อง เกือบตัดหญ้าถือครับพี่น้องโอ้ย
ลูกแมวบ้านไหน
เนี่ยครับอยู่มุมนั่นครับดีแล้วมันห้องครับผมเกือบโดนเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย ถึงว่าแม่มันยืนเบิงอยู่ตอนก่อนตัดก่อนตัดนะครับ ที่สองตัวครับผม
อาบน้ำอยู่มั้งเห็นว่าจะออก
โอ้ยอ้วนหนาหักคัก เฮ้ย เพิ่งจะลืมตา โอ้ย ดีตัวพอถือเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงก่อน บ่เห็นหรอกครับดีตัวตัดตัดแล้วแต่ว่าตัดบ่ถือมันละห้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้วลูกเอ้ย ไปไว้นี่ครับผมเดี๋ยวก็ให้แม่เขามาเอาขึ้น โอ้ย <laughs> ตาหักขนาดพี่น้องอยู่มุมมันเกือบถือกพี่น้อง
ต้องแต่แต่งกิ่ง
นี่ครับ เสร็จแล้วป้านีก็จะฟัน กิ่งต้นโมกนะครับเจ้าของบ้านให้เอาออกนะครับให้เหลือแต่ตอแบบนี้นะครับ นี่ครับยังไม่เสร็จนะครับเริ่มเอี่ยมหูเอี่ยมตาแล้วครับผม ฟันออกแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวลุงเล็กตัดหญ้าต่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับตัดแล้วก็จะเอี่ยมแบบนี้ครับตรงนี้ยังไม่ได้กวาดยังไม่ได้เก็บนะครับแต่ลุงเล็กตัดเสร็จแล้วครับผม เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่าหญ้ามันยาวหนาปล่อยทิ้งไว้นานแล้วก็มีต้นโมกต้น ไอ้นี่นะครับผงชูรส ตัดออกหมดเลยครับผม กองเบลเลอร์เลย นี่ครับ แล้วก็หญ้านะครับโหหญ้าเยอะครับผมมันหนาดูดิ นู่นครับสามกองใหญ่ๆเลย อ่ะเป็นไงยาย อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะขนไปทิ้งนะครับโอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับ จะใส่รถพ่วงนะครับไปทิ้ง <laughs> ไม่รู้จะกี่รอบนะครับ อ่ะชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำมาหากินให้ลุงแอ๊กกับป้านีด้วยนะครับ อ่าค่าแรงบ้านหลังนี้ก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ลุงแอ๊กก็น่าจะคิดประมาณ เจ็ดร้อยบาทครับผม เพราะมีทิ้งทิ้งทิ้งหญ้าด้วยนะครับทิ้งต้นไม้ด้วยต้นไม้มันเยอะเครือมันเยอะด้วยครับผม อ่ะ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม